กลับมาติดตามข่าวกีฬากันต่อในช่วงที่ 2 นะคะสหพันธ์วอลเลย์บอลอาเซียนกำหนดวันแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาเซียน 2024 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยจะจัดในเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งปีนี้ทีมชายจะมีการตกรอบเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยในฐานะประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียนหรือว่าซาว่าเป็นประธานการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2567 หรือว่า CV ลีกครั้งที่ 4 และในอนาคตนะคะโดยมีเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียนแห่งเอเชียนะคะหรือว่า AVC ในฐานะที่ปรึกษาซาว่าและผู้แทนจากประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนเข้าร่วมประชุม 7 ประเทศด้วยกันประกอบด้วยมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม และประเทศไทย โดยในการประชุมได้พิจารณาเห็นว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาเซียนหรือว่า CV ลีกประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะทั้งด้านการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในภูมิภาคอาเซียนจำนวนผู้ชมที่เต็มสนามและความสนใจของแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์และสื่ออื่นๆในปีนี้ก็ยังยึด 4 ประเทศร่วมก่อตั้งเป็นหลักนะคะส่วนทีมที่เข้ามาใหม่อย่างเมียนมากัมพูชารวมไปถึงมาเลเซียและสิงคโปร์จะได้เล่นเป็นคู่ก่อนการแข่งขันในเกมสัปดาห์ที่ 2 ขณะที่ทีมชายจะเป็นปีแรกค่ะที่อันดับสุดท้ายจะตกรอบไปเล่นในรอบคัดเลือกปีหน้าค่ะ
4 ประเทศที่เคยร่วมนะครับ คืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ไทยเวียดนามเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นเจ้าภาพเดิม แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันเดิมนะครับ โดยจะเริ่มอาทิตย์แรกที่เวียดนามนะครับ แล้วก็ อาทิตย์ที่2ผู้หญิงนะครับที่ไทยนะฮะ จากนั้นอาทิตย์ที่3เนี่ย ก็จะเป็นผู้ชายนะครับที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ อาทิตย์สุดท้ายที่อินโดนีเซียนะฮะ สำหรับในปีนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการจัด ทีมที่จะเล่นรอบคัดเลือก เพื่อที่จะไปเล่น CV League ในปีหน้านะครับ ปีนี้ทีมชายเนี่ย ทีมสุดท้ายเนี่ย ก็ อาจจะต้อง ไม่ได้เล่นในปีหน้านะครับ จะต้องลงไปเล่นรอบคัดเลือก นะฮะโดยที่ทีมที่เล่นรอบคัดเลือกปีนี้ที่คัมโบเดียที่เขมรเนี่ยนะครับ ใครชนะเลิศเนี่ย ปีหน้าก็จะขึ้นมา แทนทีมที่ตกจากปีนี้นะครับ อันนี้ก็แน่นอนแล้ว
สำหรับศึกวอลเลย์บอลซีวีลีกในปีนี้นะคะจะแข่งขันในเดือนสิงหาคมเริ่มจากทีมหญิงสัปดาห์แรก 2-4 สิงหาคมที่เวียดนามสัปดาห์ที่ 2 9-11 สิงหาคมที่ประเทศไทยต่อด้วยสัปดาห์ที่ 3 ประเภททีมชาย 16-18 สิงหาคมที่ฟิลิปปินส์และสัปดาห์ที่ 4 23-25 สิงหาคมที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ